มหาเศรษฐีอินเดียบอกเศรษฐกิจอินเดียจะดีกว่านี้จะโตกว่านี้ ถ้าวัยหนุ่มวัยสาวอินเดียขยันทำงานให้ได้วันละ สิบสี่ ชั่วโมง สัปดาห์ละ เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บางจาก รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
มหาเศรษฐีอินเดียบอกเศรษฐกิจอินเดียจะดีกว่านี้จะโตกว่านี้ ถ้าวัยหนุ่มวัยสาวอินเดียขยันทำงานให้ได้วันละ สิบสี่ ชั่วโมง สัปดาห์ละ เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ เสื่อผืนหมอนใบเป็นสิ่งที่บอกคู่กับคนจีนโพ้นทะเลที่เวลามาตั้งธุรกิจในบ้านเราถอยกลับไปเมื่อโบราณกาลที่ผ่านมาใช้คำว่าเสื่อผืนหมอนใบครับ แล้วก็ปากกัดตีนถีบนะฮะ แล้วก็กินข้าวไม่กี่มื้อ ถ้ากินก็คือข้าวกับอะไรฮะปลาย่างจิ้มน้ำปลา นี่คือสิ่งที่มหาเศรษฐีคนไทยเชื้อสายจีนในปัจจุบันเนี่ยนะครับเขามีบรรพบุรุษวางรากฐานการใช้ชีวิตอย่างนี้ในประเทศไทยมาตลอด มันนั้นหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะทำงานทำงานทำงานนะฮะและกลายเป็นว่าตอนนี้เป็นประเด็นที่ขึ้นมาถกเถียงพูดคุย และนี่พูดกันมานานร่วมเดือนแล้วนะฮะว่าทำไมเศรษฐกิจอินเดียถึงต้องการคนรุ่นใหม่ที่ต้องขยันทำงานมากกว่าชั่วโมงทำงานในปัจจุบัน ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเศรษฐกิจอินเดียสู้เขาไม่ได้นะครับ เรื่องนี้นี่นะครับมาจากนาย เอ็น อาร์ นารายณเมอร์ทีเป็นมหาเศรษฐีชาวอินเดียนะครับและก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศอินเดียมีชื่อว่า Infosys นะเป็นนักเศรษฐีด้วยนะประมาณว่าเหมือนอย่างเจ้าสัวบ้านเราถ้าพูดปั๊บทุกคนต้องเงี่ยหูฟังอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับ เอ็น อาร์ นารายณเมอร์ทีเนี่ยนะครับเขาบอกงี้ครับว่า ถ้ารัฐบาลอินเดียและประชาชนชาวอินเดียเนี่ยต้องการเพิ่มศักยภาพของเศรษฐกิจอินเดียเนี่ยนะครับ มีทางเดียว คนรุ่นใหม่อินเดียหรือคนหนุ่มสาวอินเดียเนี่ยต้องเพิ่มชั่วโมงทำงานให้เป็นสัปดาห์ละเจ็ดสิบชั่วโมง เพราะฉะนั้นสัปดาห์นึงมีห้าวันทำการ หารกันออกมาก็แสดงว่าวันหนึ่งคุณต้องทำงานสิบสี่ชั่วโมงนะครับ หรือมากกว่าปักกะทำงานปกติวันละแปดชั่วโมงถึงเกือบสองเท่าของมาตรฐานสากล โอ้โหแค่มหาเศรษฐีอินเดียพูดแค่นี้นี่แหละครับกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตในอินเดียซึ่งถกและเถียงกันอย่างมากๆเลยครับว่ามันใช่ไหม มันเหมาะไหม หรือมันจริงหรือเปล่าว่าถ้าเศรษฐกิจอินเดียอยากจะมีศักยภาพโตกว่านี้เนี่ยคนอินเดียรุ่นใหม่ต้องทำงานวันละสิบสี่ชั่วโมง ตกสัปดาห์ละเจ็ดสิบชั่วโมง เท่ากับว่าทุกวันนี้นะเราทำงานกันกะหนึ่งแปดชั่วโมงไม่ใช่ละ หนุ่มสาวอินเดียต้องทำงานเพิ่มขึ้นอีกเกือบสองเท่า แล้วจะทำให้เศรษฐกิจอินเดียขยายตัวได้อย่างดีมากๆนะครับเศรษฐีคงนี้คงมีแนวคิดแล้วก็มีเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมถึงเปิดตัวเลขมาอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้ครับว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอินเดียในปัจจุบันนะครับตอนนี้ประชากรอินเดียอินเดียเป็นประเทศที่มีที่มีประชากรมากที่สุดในโลกแล้วนะครับมากกว่าจีนแล้วนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ กว่าล้านคนเนี่ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอินเดียปัจจุบันเนี่ยล้วนมีอายุต่ำกว่าสามสิบห้าปีโอ้โหท่านผู้ชมครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนอายุต่ำกว่า สามสิบห้า ท่านผู้ชมคิดดูครับนึกสภาพประเทศที่แบบชมพูทวีปและเต็มไปด้วยคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลย มากกว่าคนสูงอายุ เหลือเชื่อนะประเทศนี้โอ้โหแล้วคนในวัยแรงงานเขาเยอะจริงๆเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่า แรงงานคนรุ่นใหม่ชาวอินเดียเนี่ยครับสามารถเพิ่มได้ทั้งประสิทธิผลเพิ่มได้ทั้งประสิทธิภาพในการทำงานของตัวเองได้ดีกว่าประเทศอื่น เพราะอะไรเพราะทุกวันนี้ทั้งประสิทธิภาพประสิทธิผลของคนแรงงานชาวอินเดียเนี่ยต่ำกว่าประเทศอื่นอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันต้องไม่ลืมนะครับว่าเศรษฐกิจอินเดียในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับทำไปทำมาขยายตัวเนี่ยจนขึ้นแท่นแซงเศรษฐกิจสหราชอาณาจักรขึ้นไปเป็นอันดับที่ห้าของโลกเมื่อปีที่แล้วนะครับนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจอินเดียไม่มีศักยภาพตรงไหนเลยนะฮะทั้งนั้นที่ปีปีที่แล้วเนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับห้าของโลกนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ทำให้มหาเศรษฐีคนนี้เรียกร้องว่าอยากให้คนอินเดียทำงานให้ได้มากกว่านี้เนี่ยนอกเหนือจากวิธีคิดเหตุผลแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเลขจากองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือว่า ไอ แอล โอ นะครับออกมาบอกงี้ฮะว่าคนอินเดียทำงานยาวนานจริงๆคนอินเดียเนี่ยทุกวันนี้ทำงานยาวนานกว่าประเทศอื่นๆอยู่แล้วนะฮะคนอินเดียเฉลี่ยทำงานกันคนละ เก้าจุดห้าสี่ ชั่วโมงในแต่ละวันตลอดห้าวันทำการต่อสัปดาห์ หรือก็เท่ากับว่าตอนนี้คนในอินเดียเนี่ยสัปดาห์นึงเนี่ยทำงานกัน สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงแล้วนะฮะก็เลยทำให้ประเทศอินเดียอยู่ในอันดับเจ็ดของโลกที่มีชั่วโมงการทำงานสูงกว่า ประเทศอื่นๆหรือสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกซะด้วยซ้ำไปนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าดูกันจริงๆก็จะพบว่าการสำรวจในปี สองพันสิบเก้า คือช่วงก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ย ผู้หญิงอินเดียเนี่ยนะฮะมีชั่วโมงทำงานในประเทศของเขาเนี่ยมากกว่าผู้ชายอินเดียด้วยซ้ำ ผู้หญิงอินเดียทำงานบ้านเนี่ย เกือบสามร้อยนาทีต่อวันก็คิดเป็นวันละประมาณ สี่จุดห้าศูนย์ ชั่วโมง และยังมีงานอื่นๆที่ต้องดูแลอีกประมาณอีก สองจุดหนึ่งสี่ ชั่วโมง ขณะที่ผู้ชายอินเดียเนี่ยนะครับทำงานบ้านเฉลี่ยแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ผู้หญิงอินเดียทำงานบ้านเนี่ย สี่ชั่วโมงกว่านะครับขณะเดียวกันผู้ชายอินเดียทำงานดูแลด้านอื่นๆเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีแต่ผู้หญิงอินเดียต้องทำงานดูแลอื่นๆในวันหนึ่งสองชั่วโมงเกือบครึ่ง เพราะฉะนั้นคงเห็นนะครับว่าสถานภาพการทำงานแรงงานวัยที่อยู่ในอินเดียเนี่ยผู้หญิงทำงานมากกว่าผู้ชายครับ และปกติทุกวันนี้ก็ทำงานมากกว่าค่าเฉลี่ยของโลกอยู่แล้วคือวันละเก้าชั่วโมงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติมหาเศรษฐีคนนี้ยิ่งมาเชียร์ให้ทำงานถึงวันละสิบสี่ชั่วโมงเข้าไปอีกตกสัปดาห์ละเจ็ดสิบชั่วโมงนี่นะครับจะทำให้เศรษฐกิจโตไปกว่านี้หรือไม่เออก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจกันนะครับท่านผู้ชมครับ